ทักทายครับผม ปูเฟืองเรียบร้อยแต่มื้อวาน ญาติธรรม วัดป่าคำตากล้า บ้านผักกะหญ้าใหญ่ อำเภอโนนคูณ มาซอยกันครับ ซอยปูเฟือง ซอยเคลียร์เฟือง ใส่หม่องแม่ขาวนอนเรียบร้อยแล้ว ลานธรรมก็แล้วนะ แล้วช่วงเช้า ช่วงบ่ายเพิ่นก็ลงของ ลงเคลียร์เฟืองแม่ขาว บรรยากาศหม่องแม่ขาวเพิ่นนอน ก็สิมีเต็นท์ของไผของเพิ่นมา กางอยู่ในหม่องที่ปูเฟืองไว้ท่า อยู่ฝั่งทางขวาเข้ามาทางวัด ก็สิเหลือแต่เดินไฟครับ เดินไฟส่องสว่าง ช่างเพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์เดินไฟ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมลานธรรมต่อครับ ไปเบิ่งลานธรรมกัน ประดับธงเรียบร้อยครับ ถนนคอนกรีตก็เสร็จเรียบร้อย ลานธรรมก็พร้อม โรงอาหารก็พร้อม เหลือแต่ตั้งโต๊ะ ลานธรรมก็เรียบร้อยแล้ว เคลียร์เฟืองเรียบร้อยแล้ว เตรียมสาดเตรียมหมอนไว้ถ้าครูบาเพิ่นมาเอาไปใช้ครับ ทำเรียบร้อย พระก็เริ่มเข้ามาแน่หลายรูปแล้วครับ มีครูบาเข้ามาหลายรูปแล้ว เฟืองสำหรับไว้ครูบาไปปูในป่า อาสน์สงฆ์ก็เรียบร้อย โต๊ะยังเหลือพระพุทธรูป เรียบร้อย ไฟก็สว่างไสวดี เดี๋ยวเอาพระพุทธรูปมาตั้ง บนอาสน์สงฆ์ก็มีแล้ว เรียบร้อย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับ มาร่วมบุญนำกันเด้อ มาร่วมบุญนำกัน สาธุ สาธุครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม